สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับวันนี้นะครับไลน์เกมสติก็ได้อัปเดตอีเวนต์การ์ดตัวละครใหม่เข้ามาแต่ว่าหน้าคุ้นๆนะป่ะเราไปดูความสามารถของการ์ดใหม่กันนะครับผม นี่นะการ์ดใหม่นะครับมีชื่อว่าตำนานนักล่าวิญญาณไกรทองนะก็เป็นการ์ดไกรทองย้อมสีนั่นเองนะครับผม ความสามารถที่หนึ่งของตำนานนักล่าวิญญาณไกรทองนะเมื่อก่อสร้างสามหลังเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบ เปอร์ย้ายไปจุดยืนนะถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ สิบห้า เปอร์นะครับเมื่อฉันก่อสร้างหรือตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส แปดสิบ เปอร์สร้างเอฟเฟกต์ปรโลกนะเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้า เปอร์เรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับความสามารถที่หนึ่งเนี่ยมีแปลนก่อสร้างมีสร้างเอฟเฟกต์ปรโลกคล้ายกับยอมลาแล้วก็มีเรียกตัวทั้งหมดภายในแถวเมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับ มาต่อที่ความสามารถที่สองนะเมื่อเริ่ม turn ของฉันก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้า เปอร์เหาะไปสร้างแลนด์มาร์คตรงพื้นที่ว่างพื้นที่ของฉันหรือจะเหาะไปซื้อเกาะก็ได้มันเหาะอ่าคล้ายๆกับคีมุนตอนเริ่ม turn นั่นเองนะครับผม อย่าไม่หมดนะ ใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้า เปอร์เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเป็นหุ่นกระบอกเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาสสี่เปอร์ทำลายเต๋าสอง turn ความสามารถที่สองเนี่ยมีเหาะไปสร้างแลนด์มาร์คตอนเริ่ม turn มีสาบเป็นหุ่นกระบอกแล้วก็มีทำลายเต๋าด้วยนะครับผมก็จัดว่า โหดพอสมควรเลยนะ มีจี้ใหม่ก็มาด้วยนะครับเป็นจี้ตระกูลยาน้ำลึกลับนะครับมียาน้ำลึกลับของกุหลาบยาน้ำลึกลับของเปลือกหอยยาน้ำลึกลับของจระเข้นะความสามารถของยาน้ำลึกลับของกุหลาบนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์คเนี่ยก็จะมีโอกาส สี่สิบห้า เปอร์ที่เราจะได้แลนด์มาร์คด้วยถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ สิบห้า เปอร์นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้า เปอร์ยิงระเบิดตามใจชอบนะทีนี้ก็มีโดนก๊อปปี้แล้วก็มียิงระเบิดนะครับผม ยาน้ำลึกลับของเปลือกหอยนะความสามารถของมันก็เป็นโดนก๊อปปี้ครับเหมือนกันเลยแล้วก็มีนะครับเมื่อฉันก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คของตัวเองก็จะมีโอกาส เก้าสิบ เปอร์ดูดฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวจี้นี้มีโดนก๊อปปี้กับดูดภายในแถวนะครับ ส่วนยาน้ำลึกลับของจระเข้นะอ่าก็มีโดนก๊อปปี้แล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายว้าวอุ้ยน่าสนใจเลยนะยาน้ำลึกลับของจระเข้เนี่ย วิธีการตามหานะครับก็ตามหา สิบ เค Marble A นะครับเพื่อเอามาแลก ห้าสิบ เค Marble A บวกจากนั้นแล้วก็สะสม ห้าสิบ เค Marble A บวกเพื่อเอามาแลก หนึ่งแสน K Marble S นะจากนั้นเราก็สะสม หนึ่งแสน K Marble S นะให้ครบนะครับเพื่อเอามาแลก หนึ่ง เอ็ม Marble นะจากนั้นเราก็สะสมนะครับ หนึ่ง เอ็ม Marble ให้ครบเพื่อนำมาแลกการ์ดที่เราอยากจะได้นะสิบใบแลกตำนานนักล่าวิญญาณไกรทองได้เก้าใบแลกตำนานไกรทองได้อ่า เก้าใบแลกตำนานคีมุนได้นะครับ แล้วก็สี่ใบนะครับแลกพุดดิ้งในชุดกันฝนได้ แต่ถ้าใครสะสมครบห้าใบก็สามารถไปซื้ออ่าเนี่ยตำนานนะครับ เพื่อมาแลกเป็นตำนานได้นะ ไม่ต้องหาเต็มก็ได้นะ แต่ใช้เงินช่วยนะครับ ผมเนี่ยมีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่น นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมเนี่ยจะปิดได้หรือเปล่านะครับ ผมเนี่ยอยากได้การ์ดใหม่นะอ่ามาแพ็คละห้าร้อยเหรอ จัดเลยครับ แพ็คละห้าร้อยโชว์ โอ้โห เอบวกมาหนึ่งนะ ที่เหลือ <laughs> เอล้วนๆ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมือลั่นนะครับ เอบวกมาสองอ่าเฮ้ยสุ่มทีละห้าร้อยเองเหรอ เอบวก A บวกกับ A น่าจะออกดีนะครับ A บวกกับ A เฮ้ย S เลย หนึ่ง เอ็ม เลยอุ้ย หนึ่ง เอ็ม Marble เลยว่ะอุ้ยแพ็คนี้ <laughs> ยังคุ้มเลยโอ้ย ห้าร้อยเมื่อกี้ยังคุ้มเลยนะ S ก็มาอืม A บวกกับ A นะ A บวกกับ A เฮ้ย A บวกก็ออกดีอยู่นะ A นั่นชมปั๊บ ไม่มาซะงั้น <laughs> A บวกกับ A A บวกกับ A เดี๋ยว ผมสุ่มไป ห้าพัน นะครับ ไปดูของแถมก่อนนะ มีมีของแถมเปล่า ผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะ น่าจะไม่มีหรือเปล่า ไม่มีจริงด้วยนะครับ ป่ะ เราไปแลกตามขั้นบันไดกันนะ อ่า เริ่มจาก อ่า อะไรก่อนดีอะ <laughs> เริ่มจาก A แล้วกันเนาะ A ใช้ห้าใบใช่ไหมอ่ะ แลกฟาบ แลกฟาบ แลก A บวกไปก่อนนะ ฟาบ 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 อ่า จากนั้นเราก็แลก S นะ ฟาบ ฟาบ อืม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ฟาบ เอ่อ หมดแล้ว ต่อไปเราก็ ไม่มีอะไร <laughs> ก็แลก S นั่นแหละ เออ จะงงอะไรเนี่ย ฟับ อืม ฟับ ฟับ อืม ฟับ ฟับ นะ อ่า ยังไม่หมดเหรอ ยังไม่หมดนะ ฟับ อ่า แลกก่อนแลกไปก่อนเออยังงงอยู่ยังงงอยู่ห้าพันแรกยังงงอยู่นะเออปั๊บอ่าตอนนี้ผมสะสม S นะครับ S หนึ่งแสนเนี่ยได้สิบสองใบสิบสองใบผมก็แลก หนึ่ง เอ็ม ปั๊บ ไปเช็คก่อนนะว่า หนึ่ง เอ็ม มันได้เท่าไหร่ละ ฮะ <laughs> ห้าพันแรกอ่า ได้ หนึ่ง เอ็ม สองใบโอ้ ไม่ง่ายเลยนะทุกคนเนี่ย คือผมเปิดได้ S ด้วยเมื่อกี้ถ้าไม่เปิดได้ S เนี่ยน่าน่าจะได้แค่ หนึ่ง เอ็ม แค่ใบเดียวนะ เนาะโอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ย ไป ต่อ S มาลูก อ่า S Marble โอ้ยอยากได้ไอ้นี่อยากได้ หนึ่ง เอ็ม มากกว่าอันนี้หนึ่งแสนนี่ต้องหาสิบใบเลย A บวก A อ่า A บวกกับ A S อืมทำไมไม่ หนึ่ง เอ็ม เลย อ่า A บวกกับ A A บวกกับ A A บวกกับ A อ่า S อ่า A บวกกับ A A บวกกับ A ไป เป็นแรก อ่าฟับ แรกที่ A ก่อนนะ A เปลี่ยนเป็น A บวกฟับ ฟับ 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 ฟาบ ฟาบ ฟาบอืม อ่าแลก S นะ เดี๋ยวนะยี่สิบสี่ใบ ยี่สิบสี่ใบก็ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่โอ้ได้ S เนี่ยเนี่ยเนี่ย S หนึ่งแสนเนี่ย สิบสองใบเนาะ สอง สอง ยี่สิบสี่ อืมแลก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 อ้าวอ๋อนี่ครบสิบนะ หนึ่ง เอ็ม มาโบครบสิบรับ ฟาบ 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 ฟาบอืมไปเช็คก่อนดิ <laughs> ไปเช็คก่อนไปเช็คก่อน ได้เท่าไหร่เนี่ย ฮะ หนึ่งหมื่นได้ S สามใบโอ้อีเวนต์นี่ยากทุกคน อีเวนต์นี่ยากอีเวนต์นี่ยาก ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยโอ้ ถ้าจะเอาคีมุนเนี่ย ขั้นต่ำเนี่ยหมื่นห้านะ หมื่นห้าหรือ หรือเกือบสองหมื่นเลยอ่ะถ้าดวงไม่ดีอ่ะเออโอ้ยาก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  <laughs> ผมหมื่นหนึ่งอ่ายังได้แค่เท่าไหร่เนี่ยสามใบกว่าๆนะ แต่ก็ได้จี้อยู่นะ คุ้มไหมเนี่ย <laughs> จี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะโหดเท่าไหร่อ่ายังไงอ่ะ มีแลกอ๋อแลกนี่ลิงไก่ทองแล้วก็มี costume ไก่ทองเลยนะโอ้มันผมว่าอีเวนต์นี้ยากอ่ะ ข้ามได้ก็ข้ามนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะใครที่ทำก็ขอให้หมดกันน้อยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย